สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับโฟร์ทนะคะในเกม The Sims Free Play นะคะ วันนี้นะคะโฟร์ทก็จะมาเล่นเกม The Sims Free Play นะเราก็จะมาทำ quest นะคะ เป็น quest บ้านหลังใหญ่นะคะ ริมทะเลนะคะที่ได้ ต่อจาก quest มีลูกนะคะ ก็ทำติดต่อกันเลยเนาะ แล้วก็ quest มีลูกตอนนั้นนะคะ คือตอนท้ายๆนะคะ เราอาจจะ เร่งคลิปให้เร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าแบตโฟร์มันจะหมดนะคะ ที่มันแบบ ติดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำ quest กันเลยนะคะ เป็น quest นี้นะคะ เดี๋ยวโฟร์จะให้ดู นี่นะ เอ้ย ไม่ใช่แหละ quest นี้นะคะ อาจจะมีเสียงลดเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ ได้ยินกันหรือเปล่าเนี่ย นะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย ก็ก่อนอื่นนะคะ เขาให้เราเนี่ยอ่าน magazine อ่าน magazine นะคะ magazine นะคะ ก็ให้ซิมผู้ใหญ่ทำนะ อันนี้ skip ต่อไปให้เราเนี่ยกดที่คอมพิวเตอร์ แล้ว แล้วเราเนี่ยก็กดอันนี้นะคะ อันที่สาม skip ไปเลยค่ะโฟก็จะใช้ skip ให้เร็วขึ้นนะคะ ถ้า คอมอันที่สามทำไม่ได้นะคะ เราก็ลองกดที่คอมแล้วก็ใช้ไปทุกอันเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็ไปโทรศัพท์ค่ะ กดที่โทรศัพท์นะคะ อันนี้ค่ะ อันที่สามตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เราก็ ไปดูทีวีนะคะ คือคลิปมีลูกแบบยากมาก ดูทีวีอันที่ห้านะคะ นับไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้สคริปต์ไปเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ ถ้ามันไม่ได้เราก็ ทำ ทำทุกอันเลยนะคะ เราทำทุกอันเลยค่ะ เพื่อให้แน่ใจนะคะว่ามันทำไม่ได้นะคะ เข้าใจไหมเนี่ย ทำไปให้มันครบทุกอันนะคะ แสดงว่าดูอันสุดท้ายนะคะ นี่มันง่ายมากๆ แล้วก็ไปกดที่เครื่องทำกาแฟนะคะ แล้วก็กดอันนี้ คืออยู่กับเฟิร์สมันอาจจะไม่แน่ไม่นอนขนาดได้หรอกนะ แล้วก็ เราก็ไปที่สวนสาธารณะนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอก่อนนะคะ เออสวนสาธารณะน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 ะตอนนี้เลเวลฟุตมีสิบแปดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น quest อะไรมันก็ง่าย quest นี่มันคือ quest อะไร รับไปก่อนแล้วกัน อ่าโอเคค่ะ มันมาสวนสาธารณะอยู่นะ ถ้า ไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่มีอะไร ก็เพื่อนๆก็เข้ามาในสวนสาธารณะนะคะ นี่นะคะ มันจะเป็น quest นะคะ นี่เป็น quest ให้เราทำนะคะ แล้วก็เรามาคุยกับเป็ดนะคะ เริ่มเรียก แล้วเราก็เรียกคนมานะคะ เรียกน้ำมาค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มาคุยกับเป็ดนะคะ เป็ดค่ะเป็ด <laughs> เป็ดกดเป็ดนะคะ แล้วก็ เอ่อ อันที่หนึ่ง ก็เดินเร็วกว่านี้ได้ไหม เธออยู่ไหนเนี่ย โอเคฟอจะใช้สคริปต์ นี่ ให้ กดเป็ดอีกนะคะ แล้วก็คุยอันนี้ ให้อาหารนะคะ ก็สคริปต์ เขาให้เราเนี่ยไปทำพายฟักทองนะคะ ก็ใครที่อยู่บ้านนะ เราก็ไปหาเขา อ่ะอ่ะ แต่คนที่ทำพายฟักทอง แล้วก็คนที่มีทักษะมากที่สุดนั่นเป็นน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกน้ำมาค่ะ เอ้ย เรียกไปเรียกมานะคะ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำพายฟักทองนะคะ เรียกน้ำมาเลย แล้วก็เรียกน้ำมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำพายฟักทองนะคะ ก็กดไปที่ ตรงเตานะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวโฟจะดูก่อนนะว่ามันคืออะไร อย่ากดตามโฟนะ อันนี้โฟลองดูก่อนเฉยๆ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาทำอะไรนะคะ ทำอะไรอะ อ๋อ มันเป็นของ quest นี้นะคะ โอเค เอ่อ quest เอ่อ อะไร ทำพายฟักทองนะคะ กดไปที่เตาอบแล้วก็กดตัวนี้ เราก็กด นี่นะคะ ไฟฟักทอง แล้วก็กดทำเลยค่ะ สคริปต์ไปเลยนะคะ กด no โอเค แล้วก็ไปล้างมือนะคะ กดที่อ่างล้างมือ แล้วก็กดอันนี้อันแรกตรงนี้นะคะ สคริปต์เลยค่ะ แล้วก็ โอ้ย ก็ออกมาที่เมืองนะคะ ออกไปที่เมืองแล้วเขาแล้วเขาให้เราเนี่ยสร้าง เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่า อะไรสักอย่างประมาณว่าที่ทำงานนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวเก็บเงินก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยเนี่ยสร้างตรงนี้นะคะ เข้าไป เราก็ใช้สคริปต์เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาสมัครงานนะคะ ใช้ให้คนนี้ละกัน สมัครงานอันนี้ เย้ เมื่อกี้เห็นซานต้าไหมเอ่ย นั่นน่ะนะ โอเค แล้วก็ ก็ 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 ไป ไป อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวขอดูนี้ก่อน อย่าเพิ่ง ก็กลับไปที่บ้าน มันก็นานนิดนึงนะคะ แล้วก็มากดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดอันที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ก็มาเต้น แล้วก็สคริปต์ อ่า ให้มาเต้นสองคน สคริปต์เลยค่ะ นี่ค่ะ คือเสร็จสิ้น quest นะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ไม่ยาก อืม ต่อไปเป็น quest นี้นะคะ จับเวลาสองวัน นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่สร้างบ้านหลังใหญ่เป็นยังไง นี่นะคะก็จะเป็นที่ให้เราสร้างบ้านหลังใหญ่นะคะ ก็เป็นนี่นะคะ นี่ตรงนี้เลยค่ะ บ้านหลังใหญ่ของเรา โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โฟด้วยนะคะ ผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ บ๊ายบาย